เปิดประเด็นกันแล้ว อันตีสาม โถม
ดีแล้วแต่ว่า
โถม โถมมาเก็บงานด่วน ไปไป
เออหลายใจบ่ได้จักโต
<laughs>
หลอกคิวหายโหลขาวเต็มบอร์ดเลย
หลอดคิว <laughs> เด้อครับ เด็กมันทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นปลาหมึกน้อยครับ อย่าเพิ่งอัพสกิลนะครับ เพื่อได้ซอยมือจังสิอัพสองครับ คือสิบ่ได้ซอยไผละแบบนี้ อัพหนึ่งก็นำเด้อครับ เดี๋ยวรออันตีกูก่อน มากูเล่นมันแท้บัดนี้ ต่อต่อ อุ้ยที่ถึกฉีดว่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาถอยมาถอยมา โอ้โหบ่ให้แท็กนำเลย บ่กลับดอกวะ แรงสุดกับนันตยาแหละไปต้นเกมนี่ ตัวอื่นบ่เท่าใดดอกเนาะ
เออ อยาก เป็นแบบเรื่องแบบเรื่องแล้วอยากใช้กับปอมเนี่ย
นิโป้เพื่อสิเกิด เอาบวกบวกสวย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงลูกน้องให้ยาเตะเนี่ยเรียบร้อยเชียร์บนเลยเลยนะ
นี่มันแคบ
บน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  บ่ทันวะ
มันยังไงนี่คือคิดเงินไปบ่ได้อยู่เด้
เสียเลยวะ เล่นเลยเล่นเลยมา
งั้นมันได้เดี๋ยวเอาไว้ติด
มาเล่นเลยมา
เป็นเป็นอะไรก็คือ
อุ้ยสิตายชิววะ เอ้าบักเวนเลยหลงมาได้ไส หลงมาได้ไสเพื่อน บ่เป็นหยังเอาบนขึ้นเอาบนขึ้น อย่าตีเฮาไปแอบตายวะ นึกว่าสิรอดนะยืนเรียน เอ้ยป้อมยิงวะสวย ช่วยกูด้วยฮายาเตะเออเข้าบ่มีหิวเด้
ให้มันอยู่ใช้ดักอยู่ตัวแรก
แถวนี้แหละแถวนี้แหละชิวก็เจ็บอยู่เด้
ที่เหมือนสีดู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 ตัวข้างหลัง
ตัวไหนหมู่โดนอยู่นี่นัตตายะโอ้ติดคือเฮ้ยเดี๋ยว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 มาพี่มาพี่ออกมาพี่หิวอยู่หิวอยู่
อยู่ใต้ไฟเลย
หัวยิงแต่แม่อย่าเตะโอ้ยมีดาวกระจายอยู่บนนี้ได้หรือไม่ได้ตัวนี้โอ้โดนเปิดอีกแล้ว
แล้วดูก็เรียกในจอได้
มามากูขี่อันตีนี่ตีสวนเลยเฮารับป้อมอยู่นี่รับป้อมอยู่เอ้ากูออกมาแต่บักเคิงบัดนี้เอ้าคุ้มบ่นี่เอ้าว่าคุ้มก็คุ้มเนาะเอื้อเดี๋ยวแม่นเลี้ยวตามกู
ที่ถือป้อมยิงเลยเปล่าเหรียญน้อยๆเหรียญโบมี่
เจ้าฟิตมาเถอะ
เอาแบบพุทธแจ๊กอยู่แบบ
เจ้าฟิตมาเถอะเจ้าฟิต
โดนโดน
มาเถอะมาเถอะมันเป็นแผนล่อซื้อเป็นไงล่ะถึงล่อซื้อไปคดีหนึ่งแล้วแวนนี่มาใหม่มาใหม่ล่างนี่มันมากันแท้แหละแก้ตัวนั่นดิสองสหายคือเก่าเอาเลยบ่
มีนะดิโปเขาเราไง
มันเกิดอยู่ที่นี่โปมันคือบ่โดดวะเดี๋ยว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 ถ้ากูเนี่ย
แต่ว่ามันกระทันหันเนี่ยที่มันใส่มันรู้สึกว่ามันใส่กู
โอ้ยกูเข้านำบ่ทันเลยสู
ล่ำไปใจเลยได้เลย
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเปิดข้องหรือเป็นได้นี่
ใส่แต่กู
มามาเซียวฟิตเอาเพิ่มเกาะมาอยู่บ่ล่างโอ้เจ็บให้ลืมมึงสิมีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วจักเปิดอันที่เฮ็ดหยังกูก็ได้เหงาเลยบัดนี้ขาดตัวได้วะก็อย่าตีมันบ่ได้
ไปแล้วไปแล้ว ยำมันอีกยำมันอีก
เอาล่อซื้ออยู่นี่เอา
มีของเติม
มึงมาเร็วเด้กูสิตายนี่บักหนุ่ยเร็วกว่านี้ เออ บ่ได้จ้อย ได้ตัวเดียว
โอ้ยบินมาไกลปวดมันสิเกิดนี่ กูเห็นมันอยู่ข้างหลังกูเลยบินปล่อยเห็นมามันมันสิเกิดไปหมดแหละ
<laughs> เลี้ยงมังกรให้โดนนะ เดี๋ยวก็มาอีก แว่นมันออกยังวะ
น่าจะอยาก บอลเป็นเลย
ฮะ เฮ้ยมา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 ซิวบ่มีหมู่เล่นยากเลยนี่ มันซิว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  ใครโดนวะ ใครโดนวะเรียบร้อย บักพ่อเล่นมาเถอะ
ถ้ามันติดโต๊ะเข้ามาเนี่ยมันกับลูกมันตกทำหมูเลย
มาเถอะมาเถอะกันยังเดือดนะ เปิดสปินมาแต่ไกลครับ <laughs> ทุกคนแยกเลยว่าพ่อเล่นมา โง่แลกกันลี บ่ออกหรอกวันนี้ออกเป็นอันนี้ดีกว่า เบิ่งทรงสิบ่มีไผฆ่ากูได้นะ ว่าบ่
เออตรงนั้นของมันก็ค่อนข้างจะงาม แต่ไม่น่าจะหยาโซโล่เชื่อผิดตายบ่ได้เมื่อกี้นะ ตอนอยู่ในป่า
บักแว่นสิถูกพ่อเล่น เอ้า <laughs> ลาดช็อตมันเสย ซอยเนี้ยมันนวดกูอีกแล้วมันนวดกูอีกแล้ว ว้าย
ไปยังเหรอ
จังไหนแท้เดี๋ยวนี้ จังไหนแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ถูกไถวะ นาตายาฟรี อีปีอีปีอีปีเออป้อม <laughs> ถูกยัด หิวแล้วทุกคน พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว ตายกู มึงมาหยังเขาตายหมดแล้วไปล่างวะ มาเอาซิวนี่มา เอาเลยเลยเข้าเลย โหลดเสย เฮ้ยบ่มีอันตีว่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้กราฟกวนแล้วเป็นอันนี้ ออกเสื้อฟ้าบ่วะ น่าจะได้เล่น
ทำเป็นเรียนไปเล่น คนเขาเหลือมจอเข้ามาเลย
มามามาด่วนเลยมึง เปิดประเด็นกันแล้วนี่
พักกลางครับ
เปิดประเด็นกันแล้ว อันตีสาม โถม
อยู่แล้วแต่ว่า
โถม โถมมาเก็บงานด่วน ไปไป
โอ้หลายใจบ่ได้จักโต
<laughs>
ได้สองอยู่ก็ได้ ออกบ่ได้บ่มีปัญญาออกเลย
ฟิกเกอร์ออกมา <laughs> เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป จิตายเอาแล้วกูนี่ เปิดให้เล่นอยู่แล้วตานี้นะ ตัวลายมุกดาหาร ส่งเข้าประกวด แอคแท็กแท็ก
ที่เลยเรียนปีนึง
มีเหรอ
ดีดี
จัดไป
สามสองหนึ่ง ปอบปอบ
เอาเลยบ่ เอาเลยบ่ เอาเลยบ่
หลอกคิวหายโหลขาวเต็มร้อนเลย
หลอดคิว <laughs> เด้อครับ เด็กมันทุกคน ลองกดอันนี้แล้วเข้าไปป้อมก็น่าสิตายบ่วะ โอ้โห เข้าน้อยเดียวเฮ้ย มึงพิลึกเลย
ใครจะซื้ออะไรไม่ได้คิวสายเกียร์
<laughs> โอ้ค่อยเกิดนะต้นเกม หมึกน้อยได้เหรียญทองเฮ้ย เหรียญทองซัปพอร์ต
บ่ได้หยัง ได้แต่คิวติดเหรียญแทน
<laughs>
เดี๋ยวมาช่วงหลังๆนี่คะแนนเริ่มขึ้นหน่อยได้แล้วแต่ว่า
น่ะ เท่าใดตานี่
ห้าสิบ หกสิบคือเก่านี่แหละ
<laughs>
จ้าบัดช่วงนั้นขึ้นเทื่อละร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
ต้นซีซันเฮ็ดให้คนอยากดันแรงค์เดะ ล่อซื้อล่อซื้อ
ตอนนั้น
ประมาณนี้เลยครับ ปลาหมึกน้อย ออกของกันนี่แหละครับ รับดาเมจไปสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แอสซิสต์ไปยี่สิบสองครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ